ครับแปดนาฬิกาสิบนาที วันอาทิตย์ที่ยี่เอ้ยวันเสาร์
วันที่ยี่สิบเจ็ด
เสาร์ที่เจ็ดมกราคมนะครับ หลังจาก จิบกาแฟ กินของว่างแล้วนะครับ เราก็พากันมารดน้ำต้นไม้
ปั่นมาถึงตอนเจ็ดโมงครึ่ง
อืมใช่
เจ็ดโมงครึ่ง
ก็มารดน้ำต้นไม้
โมงยี่สิบโดยประมาณ ดีใจดีใจที่ได้มาดูแลต้นกล้าของพ่อกับมะนาวอีกครั้งหนึ่ง
เรายัง
เอาทุกต้นเลยนะ
เอาเนี่ย
ต้นเลยนะ
ตายไปตายช่างมัน
เออนี่นี่
รดเยอะๆน้ำมันมีเป็นสระนี่เนี่ย
นี่แหละนี่แหละ เดี๋ยวเลย เดี๋ยวไล่แถวนี้กัน
เออ
ไล่แถวนี้กัน
ยางนามันสลดเยอะเลยอ่ะ
เออ
นี่นะครับ
โอ้
อ่า
ใจดีใจ
โตโน่ลีโอภิกขูผู้มักเมาและบ้าไม่ แห่งบ้านโนนเมาอ่าก็ลดกันสองคนนะครับวันนี้มาสองคน มากันสองร้อยชีวิต
เออ เออ
รอสมาชิก
ร่วมสองร้อยต้นนะร่วมสองร้อยต้น
อืมมาว่าจะมาก็ยังไม่มา
อ่า
เดี๋ยวผมจะไปรับผิดชอบข้างบน
ได้เลยได้เลย
อืมผมก็บัวตักน้ำรถ ลืมเมื่อกี้ไม่ได้เอาถังใส่รถมาด้วย
สายยางนี่แหละ
อุตส่าห์แบบ
อยู่
เตรียมไว้แล้วด้วยนะ
สายยางนี่แหละ โอ้เยี่ยมเลยตอนนี้ดินดีด้วยดินดี
ฝนลงมาสักหน่อยไม่ได้ เสียดายว่ะ